ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริง นามสกุล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกบนหมู่ตรงนี้ เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดู live stream ค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบเลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง มาเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป และโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินด้านล่างตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ ก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำสลิปของเราค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะ เป็นแอป ชิลเพย์ ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งค่ะ มาเติม ห้าพัน บาทขึ้นไป และโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะ เป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็ดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet จนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำลิงก์ค่ะ จากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ ก็มีสองช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แจ้งปัญหาอะไร ใส่ข้อความ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะคะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูยอดคนดูไลฟ์สดเนาะ ค่ะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนาะ จากแค่หนึ่งคนก็คือเราเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนกันแล้วค่ะ ก็ถือว่าดำเนินการไวมากๆเลยนะคะ แค่สั่งซื้อไปแค่ไม่กี่นาทีเองเนาะ ก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะ ก็ดีมากๆเลยค่ะ หากขึ้นมาเกินนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะ ก็ทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีค่ะ เขามีการแถมให้เราด้วยนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ